พับไข่ออกมาแบบนี้นะคะ รอให้ตับสุกนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินกันนะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้การจะมาชวนเพื่อนทำไข่ฟูค่ะ หรือเรียกว่าซูเฟล่นะคะ เป็นไข่เจียวฟูฟูฟ่องๆกันนะคะ ที่เขาทำกันนะคะ มาดูเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เปลี่ยนวิธีการกินไข่แบบเดิมๆให้น่ากินแล้วก็ตื่นเต้นนะคะ <laughs> นี่เลยค่ะ อยู่บ้านอย่าเครียดนะคะ นี่ไข่ที่การใช้นะคะ วันนี้การใช้ไข่ไก่2ใบค่ะ มาเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ เตรียมถ้วยมา1ใบนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนจัดการตอกไข่ค่ะ ระวังนะคะ ตอกอย่าให้ไข่แดงแตกเลยค่ะ ภาชนะที่ใส่นี่ก็ต้องสะอาดแห้งห้ามมีความมันโดยเด็ดขาดเลยนะคะ นี่เลยค่ะ2ฟองนะคะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆนะคะ ใช้มือเนี่ยแหละค่ะ มือต้องแห้งสนิทนะคะ ล้างทำความสะอาดให้แห้งสนิทนะคะ จัดการแยกไข่ขาวไข่แดงค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีเป็นที่แยกไข่ขาวไข่แดงก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ ไม่มีก็นี่เลยค่ะ เป็นมือ แบบของการนี่เลยค่ะ แค่นี้เองค่ะ แล้วก็ใส่อีกชามนึงไว้นะคะ ออกจากกันให้หมดเลยนะคะ นี่ ก็จะได้ไข่แดงประมาณนี้นะคะ มีไข่ขาวติดบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ อันนี้ส่วนของไข่ขาวนะคะ เสร็จแล้วให้เพื่อนนะคะ เติมเกลือค่ะ นิดเดียวพอนะคะ ลงบนไข่แดงนะคะ แค่ปลายช้อนชาพอค่ะ ส่วนไข่ขาวก็ให้เพื่อนมาใส่อ่างค่ะ อ่างผสมนะคะ เราจะทำการตี อ่างผสมนี้เพื่อนๆต้องแน่ใจนะคะ ว่าไม่มีคราบมันติดเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ ต้องแห้งต้องสะอาดจริงๆเลยค่ะ นี่ใส่ลงไปนะคะ แล้วให้เพื่อนใส่น้ำตาลทรายนะคะ ลงไปค่ะ1ช้อนชาค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนทำการตีกันเลยค่ะ ตีให้ขึ้นฟูเลยนะคะ ใช้ตะกร้อมือนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีตะกร้อมือก็ใช้เป็นส้อมได้นะคะ มันจะใช้เวลามากหน่อย ไม่เป็นไรค่ะ ออกกำลังกายแขน หรือเพื่อนๆบางบ้านนะคะ มีเป็นที่ตีเค้กเงี้ย สามารถใช้ได้เลยค่ะ เราจะตีให้ไข่ขาวขึ้นฟูเลยนะคะ ใช้เวลาไม่นานมากนะคะ ก็จะได้ไข่ฟูขึ้นมาแบบนี้นะคะ แต่ยังไม่พอค่ะ เพื่อนๆลองยกดูนะคะ ยังไม่ตั้งยอดนะคะ ตีจนกว่าไข่ขาวตั้งยอดเลยนะคะ ตั้งยอดอ่อนๆนะคะ อยู่บ้านไม่ให้น่าเบื่อนะคะ มาหาอะไรทำสนุกๆกันเนาะ <laughs> บางทีดูทีวีก่อนแล้วดูทำนู่นทำนี่เสร็จหมดแล้วเนาะ ยังไม่หมดเวลาเราก็เข้าครัวเลยค่ะ ในการลองแตะอย่างนี้นะคะ ยังไม่ตั้งยอดนะคะ อย่างนี้ แต่ก็ไม่นานมากนะ การใช้เวลาตีมายังไม่ถึง5นาทีเลยตอนนี้ เริ่มแล้วนะคะ เริ่มตั้งยอดแล้วนะ นี่แหละค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่จะตั้งยอดขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ นี่เห็นไหมตั้งยอดแบบนี้นะคะ ของการจะยอดแข็งไปด้วยซ้ำส่วนในตัวไข่แดงนะคะ ที่การใส่เกลือไว้ให้ทำการตีเลยค่ะ ผสมให้เข้ากันอย่างนี้นะคะ ตีให้เกลือละลายนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็ เอานี่เลยค่ะ ไข่แดงนะคะ มาราดใส่บนไข่ขาวที่เราตีให้ขึ้นฟูไว้แล้วนะคะ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆทำการคลุกเคล้าแบบเบามือที่สุดเลยนะคะ นี่ค่ะ คนแบบนี้เลยค่ะ เหมือนคนเค้กอะค่ะ เบามือนะคะ ต้องเอียงกระมังเนาะ เพราะว่าจำนวนไข่เรามันน้อยไง ใช้นิดเดียว ปาดยกปาดยกแบบนี้นะคะ ถ้าคนทำเค้กจะรู้นะคะ ว่าวิธีการผสมเค้ก มันต้องเบามือขนาดไหน ไม่งั้นเดี๋ยวไอตัวโครงสร้างของไข่ขาวที่เราตีขึ้นไว้อะค่ะ มันจะยุบหมด ประมาณนี้ค่ะ การจะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะป่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดกันค่ะ ค่ะ การจะใช้กระทะเทฟลอนในการทอดนะคะ น้ำมันค่ะ กระทะเล็กน้อยนะคะ เพื่อนๆมีเป็นเนยสามารถใช้เนยได้ค่ะ มันเป็นความหอมนะคะ ถ้าใช้เนยมันจะมีความหอม นี่ ใช้ไฟอ่อนในการทอดนะคะ กระทะกันก็พอร้อนขึ้นมาแล้วนะคะ การก็จะใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ เกลี่ยนะคะ เสียดาย เอาให้หมด ไข่แพงด้วยช่วงนี้ ใช้ไม้พายนะคะ พายยางค่ะ เกลี่ยค่ะ
เอากระติกเอาหยดน้ำออกไปข้างนอกเลย
ปิดฝาอบไว้ประมาณ3นาทีนะคะ ให้ไข่สุก ได้กลิ่นไข่หอมขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็ทำการเปิดฝาดูเลยค่ะ เพื่อนเพื่อนทำการแซะไข่นะคะ แซะอย่างเบามือเลยค่ะ ก็เราทำการกลับไข่กันค่ะ พับไข่ลงมาแบบนี้นะคะ ใช้กระดกกระทะช่วยนะคะ กลับได้นะคะ กลับด้าน แล้วก็ให้ ความสุกแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ นี่เห็นไหม มันจะมีความเด้งๆนุ่มๆแบบนี้นะคะ การจะทอดให้ไข่มีความสุก จะอัดกับกระทะขอบกระทะแบบนี้นะคะ ใจเย็นๆค่ะ ไฟอ่อนๆเลยนะคะ นี่แหละค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไข่ซูเฟ่ของการ ก็จะมีความเด้งๆนะคะ ฟูๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ไข่ซูเฟ่ของการนะคะ ก็จะมีความพองๆฟูๆสวยๆแบบนี้นะคะ ลองทำทานกันดูค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ ค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พอดีการไปเดินตลาดแล้วการเห็นนี่เลยต้นหอมค่ะ เขาเรียกว่าต้นหอมไหม ดอกหอมเนาะ กำละ10 บาท เลยการจะเอามาผัดนึกขึ้นได้ อ๋อ ต้นหอม ดอกหอมผัดตับสดนะคะ ตับหมูค่ะ ค่ะ นี่ตับของการนะคะ เป็นตับหมูสดนะคะ การเอาไปล้าง การหั่นเสร็จแล้วการเอาไปขยำแป้งมันสัก2รอบนะ แล้วก็ให้เพื่อนๆล้างเอาเลือดในหมูออกให้หมดเลยนะคะ การใช้ประมาณ1ขีดนะคะ ตับสด การก็จะหั่นเป็นชิ้นบางๆแบบนี้แล้วก็มีกระเทียมค่ะ มา เราลงมือทำกันเลยค่ะ การจะใส่น้ำมันหอย การจะใส่น้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะนะคะ ซอสปรุงรสจ้า สักประมาณ1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายค่ะ ประมาณ1ช้อนชาพอ นี่เลยค่ะ จะใส่น้ำเปล่าไปนะคะ เดี๋ยวกันจะลองตวงดู2ช้อนโต๊ะนะคะ จะผัดให้มีน้ำนะคะ มีน้ำเยิ้มๆนะคะ ไว้คลุกข้าว 3 4 5 ค่ะ ประมาณ5ช้อน นี่แหละค่ะ คนให้น้ำมันหอยกับน้ำมันเข้ากัน น้ำตาลไม่ละลายไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปผัดกัน มันก็จะละลายไป นี่แหละค่ะ เบื้องต้นเราปรุงน้ำซอสไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวระหว่างการผัดเราลองชิมดูก่อน ถ้ารสชาติมันยังไม่พอหรือว่าไงเราค่อยเติม ทีนี้เรามันจะเติมง่าย ไป เราไปลงมือผัดกันเลยจ้า นี่น้ำมันพอประมาณนะคะ น้ำมันร้อนเราก็ใส่กระเทียมลงไป เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมเลยนะคะ นี่เลยตับหมูนะคะ ตับสดของเราค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่แหละค่ะ แล้วการก็จะเติมซีอิ๊วขาวลงไปในตับหมูนะคะ สักประมาณ1ช้อนโต๊ะ ให้ตับหมูมันมีรสชาตินะคะ ผัดให้ตับสุกเลยนะคะ ค่ะ สุกประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องถึงกับสุกมาก ใส่ผักลงไปผัดเลยจ้า จังหวะนี้ผัดไฟแรงไปเลยนะคะ ให้เพื่อนๆใส่น้ำซอสนะคะ ที่ผสมไว้ ผัดไฟแรงเลยจ้า รอให้ตับสุกนะคะ ค่ะ ไม่ต้องสุกมากนะคะ แค่นี้เลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะปิดแก๊ส พร้อมเสิร์ฟจ้า ผัดดอกหอมใส่ตับหมูนะคะ นี่เลยค่ะ ข้าวร้อนๆมานะคะ ค่ะทำกันง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไป คลิปหน้ากันมีอะไรง่ายๆมาฝากกันอีกนะคะ รอติดตามชมกันค่ะ คลิปนี้กันขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ